ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ดังมากในสปป.ลาวครับ สำหรับวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่า FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยข้ามฟากฝั่งนะครับเพื่อที่จะมาเจออุ๋งอิ๋งโดยตรงนะครับซึ่งทางด้านแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับ FC ที่มาจากสปป.ลาวครับทุกคนโดยเขียนแคปชั่นนะครับเอาไว้บอกว่า FC ข้ามฝั่งมาจากสปป.ลาวเพื่อมาหาน้องอุ๋งอิ๋งที่ตลาดเมืองทองเจริญศรีอุดรนะครับโอ้โหทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังมากๆนะในสปป.ลาวทุกคนคิดเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสไหมครับอุ้มอิ้มวัดจากอะไรใช่ไหมครับทุกคนอุ้มอิ้มเนี่ยทำแฟนเพจด้วย อุ้มอิ้มอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากสปป.ลาวเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนอุ้มอิ้มถึงพูดได้เต็มปากว่าอุ๋งอิ๋งดังมากในสปป.ลาวแล้วทุกคนคิดเห็นเหมือนกันไหมครับต้องบอกว่าคนที่อยู่สปป.ลาวหรือแม้กระทั่งนะครับคนที่อยู่ใน ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับทุกคนยังพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนนะต้องบอกว่าในคอมเมนต์เนี่ยเป็นภาษาลาวเนี่ยเยอะมากๆครับที่มาคอมเมนต์ในแฟนเพจอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับทำไมคนสปป.ลาวถึงชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไมเขาถึงรักแล้วก็เอ็นดูน้องหนึ่งนะครับทุกคนน้องเนี่ยพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าพิสูจน์ให้ทุกคนทั่วโลกเห็นแล้วนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับแฟนคลับนะครับและชื่อเสียงดังก้องทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมครับว่าคือการที่แบบ คนเราเนี่ยชื่อเสียงเนี่ยถ้าไม่ดังจริงเนี่ยครับทุกคน คนเนี่ย ไม่เอาผลงานน้องไป react นะครับคนลาวเองนะครับเอาผลงานน้องไป react เนี่ยเยอะมากๆทำไมต้องบอกว่าทำไมเขาไม่เอาศิลปินในบ้านเขาไป react เพราะอะไรเพราะอุ๋งอิ๋งกระแสแรงต้องบอกว่านี่คือความดังจริงของอุ๋งอิ๋งนะครับยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆเลยก็คือทำไมคนไทยเนี่ยถึงเอาเพลงเกาหลีเพลงป๊อป มา react ในช่องของตัวเองในช่องของคนไทยนะครับก็เพราะว่าคนเกาหลีเขามีกระแสเขาแรงแล้วก็ ชื่นชอบใน story ของเขาเหมือนคนสปป.ลาวเหมือนกันครับทุกคนศิลปินของเขาเนี่ยเขาก็ชื่นชอบแหละแต่อุ๋งอิ๋งก็เหมือนศิลปินป๊อปนะครับจากบ้านเราที่ไปโด่งดังในบ้านเขาครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วถูกพูดถึงเยอะนะครับแฟนคลับสปป.ลาวเนี่ยก็เลยโอ้โหเห็นไหมครับมาหาน้องเนี่ยเยอะมากๆและอุ้มอิ้มนะครับถ้าทุกคนได้ติดตามเนาะจะมีคนนึงเป็นยูทูบเบอร์สาวลาวชื่อน้องดรีมถ้าจำไม่ผิดนะครับน้องดรีมเนี่ยเป็นคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่น้องเนี่ยโด่งดังใหม่ๆเลยครับแล้วเขาเป็นคนที่มี follow เยอะมากๆหลักแสน นะครับแล้วเขาดังมากๆในสปป.ลาวแต่เขาเลือกที่จะมาตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเนี่ยก็เหมือนศิลปิน K-POP ที่ดังอยู่ต่างประเทศแล้วก็แบบดังอยู่ประเทศเราแล้วก็ไปเปรี้ยงอยู่ประเทศเขาอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคายอ้อไม่ต้องห่วงเลยครับทุกคนภาพยนตร์ที่อุ๋งอิ๋งกำลังจะได้เล่นเป็นบทที่แบบว่าเด่นมากๆได้ดำเนินเรื่องโดยอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนไปปังที่สปป.ลาวแน่นอนและไม่ได้ขายดีแค่คนไทยแน่นอน โรงหนังสปป.ลาวก็จะแตกนะครับอุ้มเชื่อว่าอย่างนั้นครับทุกคนเชื่อว่าหลายคนก็อยากดูอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับก็อยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้คายอ้อนะครับทุกคนเนาะอ่ะวันนี้นะครับเราได้เห็นทางด้านแฟนเพจนะครับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างนะครับชาวเน็ตบางคนนะครับทุกคนก็บอกว่า โอ้โหอุ๋งอิ๋งดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะครับทุกคนเนาะน้องดังมากจริงๆครับคนสปป.ลาวนะครับเขาชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากทุกคนก็ดูสิว่าทำไมศิลปินสปป.ลาวถึงได้มาออดิชั่นที่เมืองไทยนะครับอันนี้มีหลายท่านมากๆไม่ได้แบบว่าไปเจาะจงว่าใครนะทำไมศิลปินสปป.ลาวถึง นะครับเขาเรียกว่าอะไร มาออดิชั่นที่เมืองไทยก็เพราะว่านะครับศิลปินเนี่ยเขาเห็นอุ๋งอิ๋งดังนะครับเขาเห็นน้องดังเขาเห็นน้องเปรี้ยงเขาเห็นน้องมีกระแสก็เลยเหมือนกับว่าเดินทางมาออดิชั่นเพื่อที่อยากจะเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋งนะครับและอุ๋งอิ๋งน้องก็เป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคนด้วยเนาะก็เลยทำให้คนสปป.ลาวเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับทุกคนนะวันนี้เห็นภาพนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับแม้กระทั่งคนสปป.ลาวยังรักน้องเลยคนต่างประเทศยังรักน้องเลยครับแล้วคนไทยที่ว่าให้น้องนะครับที่แอนตี้น้องเราควรคิดแล้วนะว่าเราควรสนับสนุนศิลปินไทยติเพื่อก่อนะครับไม่ใช่ติเพื่อทำลายบางคนเนี่ยเห็นทำคลิปแบบเอาน้องไปบูลลี่เอาเสียงของน้องร้องของน้องเนี่ยไปบูลลี่อันนั้นเขาเรียกว่าติเพื่อทำลายนะครับไม่ได้บอกว่าติเพื่อให้น้องพัฒนานะครับ บางคนก็คือเกินไปนะครับอุ้มก็ได้มีโอกาสเนาะได้เห็นในหลายๆแพลตฟอร์มแต่ว่าเราไม่พูดถึงสิ่งไม่ดีเราไม่พูดถึงนะครับเราจะพูดถึงแต่สิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาในชีวิตนะครับของอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ วันนี้ได้คุยกับแม่หน่อยนะครับแม่หน่อยเนี่ยบอกว่า น้องยังไม่รู้เลยว่าน้องดัง <laughs> วันนี้ได้คุยกับแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งยังไม่รู้เลยว่าตัวเองดังแค่ไหนน้องก็ยังแบบเป็นธรรมดาของน้องเป็นธรรมชาติของน้องน่ารักครับทุกคนแม่หน่อยก็น่ารัก วันนี้อุ้มอิ่มก็ได้คุยกับแม่หน่อยนะครับแม่หน่อยน่ารักมากทุกคนนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งยังไม่รู้เลยว่าตัวเองดังเห็นไหมครับดังไกลไปถึงจนแบบสปป.ลาวแล้วอ่ะนะครับเนาะก็ดีใจกับความสำเร็จนะครับของ น้องนะครับ ดีใจกับความสำเร็จของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับคุยกับแม่หน่อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันที่ 16 นี้นะครับในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับซึ่งบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหนะครับขนทัพยูทูบเบอร์นะครับขนทัพศิลปินดารามาทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทุกคนนะทางภาคอีสานเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านบอสโจยมนินทร์ด้วยนะครับแล้วก็นะครับเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะไปดังไกลถึงสปป.ลาวแน่นอนนะครับฟันธงเลยจากอุ้มอิ้มข่าวกระแสอุ้มอิ้มฟันฟันฟัน ดังดังดังเท่านั้นนะคะ <laughs> โอเคนะครับส่วนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆที่ให้การ support อุ้มอิ้มตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนะครับอุ้มอิ้มเห็นทุกคนแบบไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงคลิปไหนไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงข่าวไหนทุกคนก็ให้ความสนใจทุกคนก็ตามอุ้มอิ้มอย่างสวนทุเรียนแบบนี้ทุกคนตามไปแบบอุดหนุนจนสวนทุเรียนเนี่ยได้มีการส่งทุเรียนมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนด้วยพลังของทุกคนนะครับอุ้มอิ้มก็รักทุกคนมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ support อุ้มอิ้มอีกหนึ่งคนบางคนมองอุ้มอิ้มเป็นลูกชายนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆบางคน เรียกอุ้มอิ้มว่าลูกชายนะครับทุกคนอย่างผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์อย่างเงี้ยก็เรียกอุ้มอิ้มว่าลูกชาย นะก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับคืออุ้มอิ้มแบบไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาตอบแทนทุกคนดีนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็รักทุกคนนะครับที่เอ็นดูนะครับแล้วก็เมตตาอุ้มอิ้มอีกหนึ่งคนเนาะวันนี้ก็อ่ะดีใจนะครับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนที่มี FC แฟนคลับมาหาน้องวันนี้ได้ชุดจากพี่ป๋อมแปมด้วยใช่ไหมอุ้มอิ้มก็มีโอกาสได้ไปดูแล้วนะครับก็นะครับขอให้อุ๋งอิ๋งเนาะโชคดีแบบนี้ทุกๆวันนะครับก็ขอให้น้องเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่เรื่องราวดีๆก็อวยพรให้กับน้องแล้วก็วันนี้มีความสุขมากเพราะว่า FC พลังเงียบของน้องเอาของมาให้อุ้มอิ้มไปแจกในวันปิดฤดูกาลขอบคุณมากๆนะครับยังไม่หมดด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะคะ